มาร์กหน้าทุกวันนะคะเป็นเวลา30วันกวางใส่แมสตั้งแต่แบบเช้าจนถึงเย็นบางทีถึงดึกเนี้ยแต่แบบไม่ให้เกิดความลำเอียงกวางก็เลยแบบหยิบมาหลากหลายมากไม่ใช่หยิบมาสั่งมาหลากหลายมาก เหมือนพอได้เป็นอะมันจะมีความเป็นซ้ำอะฉ่ำมากเลยอะให้น้ำมาเยอะมากเลยอะ อันนี้ก็ไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำหอมนะ สวัสดีค่ะทุกคนกวางเองนะคะเมื่อกี้แบบเสียงเหินมากคลิปนี้นะคะเราจะมามาร์กหน้าทุกวันนะคะเป็นเวลา30วันที่กวางอยากจะมาทำเนี่ยเพราะว่ากวางอะติดซีรีส์เกาหลีใช่ไหมเวลาเราดูอะเขาจะมีการมาร์กหน้าบ่อยมากแล้วเราก็แบบเฮ้ยทำไมเขามาร์กบ่อยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วผิวเขาก็ดีใช่ไหมเราก็เลยอยากลองบ้างก็จะมาดูผลลัพธ์กันว่าสภาพผิวที่ได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงซึ่งช่วงเนี้ยสภาพผิวกวางนะคะจะมีปัญหานิดหน่อยตรงที่เป็นสิวเนี่ยเห็นไหมนี่ค่ะเอาแบบคอนซีลเลอร์กลบแล้วนะก็ยังแบบมีโผล่ออกมาแล้วก็จะมีความเป็นสิวตรงนี้แล้วก็เหมือนมีแพ้อะไรสักอย่างบริเวณหน้าผากจะเป็นแบบเป็นผดเล็กๆนิดนึงแล้วก็มีตรงบริเวณหน้าแก้มนะคะที่จะเป็นผดแล้วก็มีความรูขุมขนกว้างนิดนึงก็คือช่วงนี้แบบเหมือนผิวมันไม่ค่อยสมดุลนะก็เลยสรรหาวิธีการที่อยากจะทำให้ผิวมันกลับมาสุขภาพดีขึ้นนะเห็นว่าการมาร์กหน้าเนี่ยมันน่าสนใจเพราะว่าสกินแคร์อะไรเงี้ยกวางก็ยังใช้เหมือนเดิมเพียงแค่เราเพิ่มขั้นตอนในการมาร์กหน้าหลังจากทาสกินแคร์หมดนะคะก่อนนอนทุกวันก่อนที่จะทำเนี่ยเรามีความคิดว่าเอ๊ะถ้ามาร์กหน้าทุกวันนี่ผิวเราจะเป็นอะไรไหมอะไรเงี้ยกวางก็เลยทำการหาข้อมูลมานะคะว่าเราสามารถที่จะมาร์กหน้าติดกันทุกวันได้แต่ว่าต้องเป็นสูตรที่ให้ความชุ่มชื่นกับผิวนะคะเป็นสูตรแบบมอยเจอไรเซอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่สูตรที่ทำให้เกิดการผลัดเซลล์ผิวอะไรเงี้ยเช่นทำให้ผิวขาวกระจ่างใสสูตรแบบลดสิวอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือควรจะใช้สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเรามาร์กอันนี้คือกวางอ่านมาแปะข้อมูลไว้ให้นะคะว่าเขาบอกว่าถ้าสมมติเราใช้มาร์กหน้าทุกวันสูตรที่ให้ความชุ่มชื่นกับผิวเงี้ยคือเหมือนเราทามอยเจอไรเซอร์ดีๆกับผิวได้เลยอะไรเงี้ยมาร์กหน้าจะมีความเข้มข้นมากไม่มีวัตถุกันเสียหรือแบบไม่ใส่วัตถุกันเสียอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้หน้าเราดีอ่ะเดี๋ยวจะมาลองกันมาร์กอะมันจะมีความเหนอะหนะเรามาร์กหน้าทุกวันมันอาจจะเกิดการอุดตันและทำให้เป็นสิวมากกว่าเดิมอะไรอย่างนี้เหมือนแนะนำให้ใช้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งในการมาร์กหน้าสำหรับคนที่เป็นสิวหนักๆจากข้อมูลนะคะบอกว่าถ้าสมมติว่าเราแบบเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายแบบกวางเงี้ยชอบมีผื่นขึ้นอะไรเงี้ยผิวอาจจะมีความแข็งแรงมากขึ้นก็ได้ซึ่งมาร์คที่กวางใช้นะคะเพื่อที่จะแบบไม่ให้เกิดความลำเอียงกวางก็เลยแบบหยิบมาหลากหลายมากไม่ใช่หยิบมาสั่งมาหลากหลายมากเป็นแบรนด์ที่เราคุ้นเคยแล้วก็เป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพนะคะมันจะได้ไม่ต้องแบบเกิดการแพ้เนาะอันนี้นะแบรนด์แรกแบรนด์ลูลูลูนะคะนี่กวางเอามา3อันแต่ว่าเป็นสูตรเดียวกันก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวปรับสภาพผิวอะไรเงี้ยเพิ่มความชุ่มชื้นหมดเลยทั้ง3อันนะใช้สูตรเดียวกันแต่แค่คนละแบบเท่านั้นเองอันที่2นะคะ Centella Water Gel คือแบรนด์นี้กวางใช้สกินแคร์ของเขาอยู่แล้วแล้วกวางชอบมันใช้ดีนะคะก็เลยสั่ง sheet mask ของเขามา ในกล่องน่าจะมีประมาณ5แท่งราคาเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะก็ไปสั่งซื้อตามช็อปของเขาได้เลยอ่ะเขาก็จะมีช็อปออนไลน์ตามต่างๆอีกแบรนด์นึงแบรนด์สุดท้ายแบรนด์นี้คือใช้อยู่แล้วชอบซื้อมาใช้บ่อยๆแบรนด์ลีดเดอร์นะคะอันนี้คือช่วยในเรื่องของรูขุมขนกว้างด้วยอ๋ออันนี้คือเขาช่วยแบบผลัดเซลล์ผิวด้วยอันนี้คือกวางอาจจะใช้สลับกับตัวอื่นเพราะว่ามันแบบว่าผลัดเซลล์ผิวเนาะอาจจะใช้อาทิตย์ละครั้งอะไรประมาณนี้หลักๆคือกวางก็จะใช้เป็นของแบรนด์นี้มากกว่านะคะดูจะตอบโจทย์แบบในเรื่องของให้ความชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบอยากได้ความกระจ่างใสหรืออะไรแบบนี้แล้วก็แบรนด์นี้นะหลักๆโอเคเดี๋ยวเราไปล้างหน้าแล้วเรามามาร์กหน้ากันดีกว่าเดี๋ยวเรามาคลีนหน้าก็นี่เห็นปะจะมีความเป็นสิวแล้วก็ตรงแก้มมันจะมีความแบบว่าเป็นผื่นๆแดงๆอะฮะสิวขึ้นเหมือนอยู่ดีๆหน้าก็มีการเหมือนแพ้อะไรสักอย่างขึ้นมาทั้งที่ใช้ทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เพิ่มไม่ได้ลดอะไรเนี่ยมันจะมีตรงคิ้วเห็นไหมมันจะแดงๆนิดนึงอะถ้าจับอะก็คือมันจะเป็นแบบเม็ดๆเหมือนผื่นอะเหมือนแบบเป็นสิวผดอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้หน้าแบบว่าอ่อนแอ หมดเรี่ยวแรงที่จะสวยให้เธอแล้วเช็ดจนกว่าสำลีจะสะอาดอันนี้คือหน้าหลังเช็ดเห็นปะมันจะมีความเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเห็นไหมเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมีความเป็นแบบเม็ดเม็ดเม็ดเหมือนแพ้เหมือนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิวอย่างงี้ มาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะทุกคนดูมีความเอียงวะอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรเนี่ยอะไรแก้มก็มีความรูขุมขนกว้างขึ้นมาเดี๋ยวเราไปอาบน้ำทาครีมแล้วก็มามาร์กหน้ากันมาแล้วนะคะทุกคนนี่หัวเปียกมาเลยเพิ่งอาบน้ำเสร็จแอบเป่าผมมานิดหน่อยนี่เราจะมาใช้อันนี้กันที่กวางใช้มันจะประมาณนี้ทุกสูตรเลยนะเผื่ออยากเอาไป search หา นุ่มชุ่มชื้นปรับสภาพผิวอะไรเงี้ยมันเป็นผดอะแล้วกวางก็จะชอบไปจับมันอะ ไม่ดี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  เป็นแผ่นมาอย่างนี้เลยนะล้างมือให้สะอาดก่อนหยิบด้วยนะคะการมาร์กหน้านะคะทุกคนถ้ามันเริ่มแห้งก็ทิ้งได้เลยนะคะไม่ต้องปล่อยให้มันแห้งคาผิวนะแต่มันจะดึงความชุ่มชื้นของผิวเราไปหมดนะคะ 15-20 นาทีตรงจมูกเริ่มแห้งเริ่มลอกแล้วก็พอดึงออกนะคะไม่ต้องปล่อยไว้จนแห้งคาผิวแล้วก็หลับไปโหตื่นมาหน้าแห้งหมดเลยนะคะไม่ได้นะกลายเป็นว่าแบบจากการมาร์กหน้าเพื่อให้แบบผิวเราดีกลายเป็นผิวเราจะไม่ดีนะงั้นนะใช่แล้วก็มาร์กไว้น้ำที่มันเหลือก็เอามาถูคอด้วยนะเอาลงสกินแคร์เสร็จแล้วก็ปล่อยหน้าสักพักหนึ่ง 2-3 นาทีแล้วก็มามาร์กหน้านะ เหลือๆก็ถูๆตัวไปซะแต่ว่าคอนี่คืออย่าลืมนะเราจะหน้าเด้งแต่คอเหี่ยวก็ไม่ได้นะเหมือนมันจะมีมาร์คคอขายด้วยวะน่าสนใจไหมอยากให้ทำคลิปไหมน้ำมันไม่ฉ่ำเลยตรงบริเวณคอเนี่ยลองอ๋อแต่คือเขาไม่ได้ให้น้ำมาเยอะขนาดนั้นก็คือฉ่ำแล้วบริเวณมาร์กนะน้ำถือว่าฉ่ำอยู่ถ้าแบบว่าเป็นแบบเดี่ยวๆเงี้ยมันจะมีความฉ่ำน้ำมากกว่าเอามาทาคอได้เยอะๆได้แต่นี่มาร์คเขาหนาดีมากเลยไประหว่างรอเราจะมาดูคลิปพี่เอกกันนะคะเพราะว่าพี่เอก stream เมื่อกี้เลยเราก็อย่าหัวเราะอะไรมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบว่าเกิดริ้วรอยนะ
นาดนั้นก็ได้นะ แต่ก็นั่นแหละครับ เออต้องมีการ
ทักทายพี่
แอปอีก2 เมตร
นี่ชอบส่งอีโมจิตัวนี้เอาละทุกคนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้บ๊ายบายอย่าลืมตามพี่เอกด้วยติดตามกวางด้วยนะ บ๊ายบาย ง่วงที่2นะคะ ง่วงอ่อน มาแผ่นที่กวางซื้อมาทั้งหมดกวางแช่ตู้เย็นไว้นะคะเพื่อให้มันแบบว่าฉ่ำๆเย็นๆเวลามาร์กหน้าจะได้แบบว่าสดชื่นแต่ตอนนี้คือง่วงมากจะไปนอนละวันที่3จ้า ชุ่มฉ่ำมากโอ้ดูสีชุ่มฉ่ำมาก มาร์คของอันนี้คือบางมากนะไม่ได้บางจนแบบบางขนาดนั้นอะบางแบบเห็นผิวน้ำอะชุ่มฉ่ำมากลองนวดไป ฉ่ำมากทุกคนคือกวางอะมาร์คทิ้งไว้พอมันเริ่มแห้งแล้วก็เอาออกแล้วก็นอนเลยนะไม่ได้ไปล้างหน้าอะไรเลยนะเหมือนเราทาครีมบำรุงไปเลยอะเพราะเดี๋ยวมันก็แห้งพอมันแห้งปุ๊บมันก็ไม่ได้เหนียวเหนอะอะไรแล้วอะ ที่4วันที่5นะคะ ทั้งหมดที่ใช้มาคือไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำหอมแล้วก็น่าจะแบบไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยเพราะไม่รู้สึกระคายเคืองผิวเลยจากแบบที่ใช้มาทั้งหมดนะจะเหลืออีกแบรนด์นึงที่ยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู วันที่5นะคะใช่ป่าวะ วันที่6แล้วนะใช่ไหม6ใช่แหละ นี่ก็มาใช้อันนี้ อันนี้ก็ไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำหอมนะอ๋อนี่ไงไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน no mineral oil คนที่เป็นผิวแพ้ง่ายนี่คือก็น่าจะใช้ได้นะคือน้ำแบบฉ่ำมากเดี๋ยวขอแบบไปคลี่ตัวแผ่นมาร์กไกลๆน้ำมันค่อนข้างจะฉ่ำ อันนี้ก็เป็นแผ่นบางๆนะตัวนี้ก็คือแบบให้น้ำมาแบบว่าชุ่มฉ่ำมากเห็นปะ ดีมากเลยอ่ะที่หยิบมาทั้ง3อันคือไม่มีกลิ่นไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีอะไรอย่างเงี้ยกวางก็แพ้พวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นผื่นอยู่แล้วไงไปหาซื้อตามกันได้ แล้วทำไมเสียงแหบทุกวันเลยล่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะดูแลตัวเองด้วยนะดูดิ ออยยังไม่หมดเลย ให้น้ำมาเยอะมากดูดิอยากให้ดู ใครชอบแบบฉ่ำๆนะเอามาตบเพิ่มได้เลย เปียกอะ <laughs> ฉ่ำมากเลยอะให้น้ำมาเยอะมากเลยอะเสียดายเอามาโปะๆซะวันที่7วันที่8นะคะ อันนี้เหมือนมีกลิ่นนิดนึง ไม่ได้กลิ่นแรงขนาดนั้นอะ มีแบบจางมากต้องแบบตั้งใจดมอะวันที่9 วันที่ 9 นะคะ คือจริงๆกะว่า 7 วันจะให้ดูผิวนะคะ แต่ว่าเหมือนกวางเป็นรอบเดือนอะมันก็เลยเป็นสิว ก็เลยอ่ะเดี๋ยวสักครึ่งเดือนหรือแบบว่าอาจจะเดือนนึงเลยก็ได้ค่อยดูเดี๋ยวเพราะว่าเห็นปะสิวประจำเดือนมันขึ้นอะเดี๋ยวรอให้สภาพร่างกายปกติก่อนอย่างนี้เนาะค่อยมาดูสภาพผิวนะคะ วันที่ 9 นะ ดูผิววันที่ 12 ผิวดีขึ้นอยู่นะ ความใสขึ้น 26 27 28 29 30 อีก 4 วันเราก็จะได้สรุปผลแล้ว ฮึบเดียวทุกคน ฮึบ อันนี้นะจะให้ดูสิวตรงคางว่าปกติอะเห็นไหมมันจะมีสิวเป็นเม็ดเล็กๆขึ้นอะอันนี้คือรอยที่แบบว่าหายแล้ว ปกติอะไม่ได้เป็นคนที่มีสิวขึ้นบ่อยขนาดนี้ เหมือนพอได้เป็นอะมันจะมีความเป็นซ้ำอะให้ดูเห็นไหมมีความแดงๆเนี่ยมันจะเป็นแบบซ้ำรอยอะแต่ว่าเป็นแค่ตรงนี้นะ อันนี้คือรอยที่แบบว่าเพิ่งเป็นก่อนหน้านี้ที่เราจิ้มๆให้ดูในคลิปแล้วแบบนี่สิวกำลังขึ้นนะเนี่ย อันนี้คือหายแล้วเหลือแค่รอย แล้วก็เนี่ย อันนี้คือแบบขึ้นใหม่ ถ่ายผิวตอนเช้าให้ดู อันนี้คือแบบว่าเพิ่งตื่น ไม่ใช่เพิ่งตื่นเพิ่งอาบน้ำเสร็จ รู้สึกว่าผิวดีขึ้นนะ 30แล้วจ้า จะบอกว่านี่ให้ดูสิวว่ามันขึ้นซ้ำแล้วก็ได้บีบไปแล้ว อันนี้กำลังจะขึ้น ฝั่งนี้คือหายแล้ว แล้วฝั่งนี้คือมันขึ้นซ้ำ เดี๋ยวจะมาสรุปตอนสุดท้ายให้ฟังว่ามันเป็นเพราะเหตุใด และผลสรุปที่ได้นะคะจากการมาร์กหน้ามาทั้งหมด 30 วันนะคะ มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย เอาข้อเสียก่อนดีกว่า ข้อเสียที่กวางเจอเนี่ยมีอยู่อย่างเดียวเลยที่เกี่ยวกับผิวนะคะ นั่นก็คือต้นคลิปที่กวางพูดไว้เลยว่า ถ้าคนที่เป็นสิวแล้วเรามาร์กหน้าทุกวันมันอาจจะรบกวนบริเวณที่เป็นสิว คือคลิปนี้กวางก็คือทำให้เห็นได้ชัดเลยว่ามันรบกวนจริงๆ มันทำให้เป็นซ้ำ เป็นซ้ำ เหมือนไม่หายสักทีอะอารมณ์เหมือนกับว่าเวลาที่เราเป็นแผลแล้ว แผลมันไม่ได้รับการ ดูแลให้มันดีก็อาจจะทำให้เป็นซ้ำขึ้นมาได้หรือว่าเป็นแผลที่มันไม่หายสักทีอย่างเงี้ยส่วนข้อดีนะคะข้อดีเนี่ยโอ้โหกวางแบบ love มากกวางรู้สึกว่าผิวมันดีขึ้นมากแบบรู้สึกว่า love ผิวตัวเองช่วงที่มาร์กหน้ามากถ้าเห็นมาต้นคลิปก็จะเห็นว่ากวางเป็นคนที่เป็นผื่นแดงง่ายมากเป็นผื่นตรงแก้มอะแล้วยิ่งเราใส่แมสทั้งวันกวางใส่แมสตั้งแต่แบบเช้าจนถึงเย็นบางทีถึงดึกเนี้ยอย่างวันไหนออกแดดออกไปเจอแดดเจอฝุ่นเจอควันนี่คือแบบเป็นผื่นแน่นอนอะพอเรามาร์กหน้าทุกวันอะผิวมันแข็งแรงขึ้นเว้ยทุกคนมันแข็งแรงขึ้นมันเป็นผื่นตรงแก้มอะน้อยมากจากในคลิปก็จะเห็นเลยว่าบางวันคือแทบจะไม่เป็นคือปกติกวางจะเป็นแทบทุกวันถึงจะโบกครีมไปขนาดไหนตื่นเช้ามามันก็ยังไม่หายมันก็ยังแบบเป็นแดงๆอยู่แต่อันนี้คือผิวมันแข็งแรงมากมันแทบจะไม่เป็นผื่นเลยแล้วตื่นมาก็คือหน้าแบบเด้งดึงๆเลยอะอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องรูขุมขนมันมีความตื้นขึ้นแต่ว่าไม่ได้เรียบเนียนตึงเป๊ะอะไรอย่างนั้นเวลาแต่งหน้าอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกได้ว่าเราไม่ต้องโบกเยอะเราแบบบางๆก็รู้สึกว่ามัน ผิวสวยแล้วอะไรอย่างนี้แล้วก็ชุ่มฉ่ำผิวแบบชุ่มฉ่ำเด้งมากเด้งฟูมันสุขภาพดีขึ้นจริงๆอันนี้คือสิ่งที่ประทับใจสำหรับการมาร์กหน้ามาตลอด30วันไม่ได้หยุดพักนะคะเหมือนเราได้รับการดูแลผิวที่มันดีอ่ะ ในแค่เรามาร์กหน้าทุกวันหลังจากที่เราทาครีมซึ่งกวางก็คือลงครีมใช้ครีมอะไรที่ปกติที่กวางใช้นั่นแหละแล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็ทิ้งผิวไว้สักแป๊บนึงอ่ะสัก 2-3 นาทีแล้วเราก็มาร์กหน้าเสร็จแล้วเราก็นอนถ้าดูจากในคลิปที่กวางถ่ายก็จะเห็นได้ถึงความเปลี่ยนแปลงได้แบบชัดเจนมากว่ามันมันดีขึ้นจริงแต่ว่าถ้าเป็นสิวอะก็พักก่อนนะคะไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้านะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะใครที่มาร์กหน้าอยู่แล้วทุกวันมาบอกผลลัพธ์กันว่าดีไม่ดีหรือว่าสนใจอยากลองก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ฝากช่องทางติดตามต่างๆของกวางด้วยนะคะทั้ง IG Facebook Fanpage หรือว่า TikTok นะคะก็ลองเข้าไปติดตามกันได้อาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้อัพคอนเทนต์ลงมากเท่าไหร่แต่ก็ไปติดตามกันได้ค่ะ <laughs> ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะอยากให้ทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ
She turned the gold into grief. She painted colors that don't exist. She used to smile.